มันวุ่นวายมากเลย
ดีแล้วพวกเรา
เฮ้ย เฮ้ย นี่นะ ถอยซะ ใครมา เอ็มอย่าเลยนะเจ้าไททันสปีกเกอร์แมน
กล้ามาก นี่นะเฮ้ย เฮ้ย
ไอเด็กเอลี่ล็อกเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
นี่แหละ
นี่แหละเฮ้ยอย่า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 
มานี่เลย เฮ้ย
โอ้ย
ฉันจะ
เฮ้ยพลังคลื่นเสียง
เล่นแก
เฮ้ยโอ้ยเชี่ยตีกูอยู่นั่นแหละ
ถีบแม่ง Skibidi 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 นี่แหละ skibidi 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 โอ้ยโอ้
โอ้ย เจ็บ เอ้ยนี่แหละ เอ้ย
ย เฮ้ย ฉันไม่ยอม
ตายซะเจ้าปรสิต
เฮ้ย อะไรอยู่ด้านหลังเฮ้ย
เอ้ยปล่อยฉันเอ้ย ไม่
บีบแม่มเฮ้ย เฮ้ยเอาเลเซอร์ไปกินโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนโว้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่ตายหรือไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย น่ากลัวชิบหายโยนแม่ม
โอ้ย
นี่ เดี๋ยวเตะต่ออะไรเนี่ย
ได้แน่
คิดว่าฉันจะตายง่ายๆเหรอ
ชิบเป๋งละอ้าย
ตบแม่ม เฮ้ยเกะกะ
กูจะควบคุมมึง
อะไรปรสิตห้ามเลย
ไอ้
บีบกันเลยเลย อะไรเฮ้ย
โอ้ยได้ได้
เฮ้ยดึกซ้ำเขาให้หรอก
ถึงเวลาของฉันแล้วสินะ
โอ้ยอะไรอยู่ด้านหลังอีกแล้วไอ้ไปยา มึงทำอะไรปล่อยเพื่อนกูเดี๋ยวนี้
พวกเรา ทวงเวลามันเดี๋ยวนี้เลย
มีอะไรเดี๋ยวก็ยิงเขาให้หรอก ไปแล้วหนีก่อนดีกว่า
สำเร็จอีกหนึ่งภารกิจ ต่อไปก็ต้องช่วยพี่คิริโตะไว้ก่อน
เอ๊ะทำไมทิ้งผมอ่ะ ออกมาเลย
อย่าทำอะไรผมเลยพี่
วุ่นวายทั้งวัน นี่ฉันอยู่ที่ไหนอะ นี่ฉันฆ่าคนอื่นไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าพวก Skibidi ฉันไม่ยอม ฉันจะไปล้างแค้นเฮ้ย ภารกิจของเราสำเร็จแล้วล่ะ